ก่อนสิไปรับชมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ ช่องหนุ่มหน้ามลได้เลยพี่น้อง ไปพี่น้องไปนำกัน
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ พอกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิมาเฮ็ด วุ้นกะทิครับพี่น้อง วุ้นกะทิปีโป้ครับพี่น้อง หน้ากะทิครับแซ่บแน่นอนครับฮอดฤดูร้อนครับ ต้องกินของเย็นๆหวานๆครับพี่น้อง ไปเบิ่งวัตถุดิบได้เลยครับว่ามีหยังแหน่ครับพี่น้อง วัตถุดิบก็สิมีน้ำตาลครับพี่น้อง ผงวุ้น เกลือ นมเปรี้ยว กะทิตาชาวเกาะครับพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็ขาดบ่ได้เลยครับพี่น้อง ปีโป้ครับพี่น้องเนี่ย สีสันสวยงามน่ารับประทานครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกเขาก็ แกะปีโป้ออก บีบปีโป้ออกครับพี่น้อง เอาละครับผมบีบไปเรื่อยๆจน พอครับพี่น้อง หลังจากเรา เรียงปีโป้ใส่ถาดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปได้เลยครับพี่น้อง เทน้ำเปล่าลงไปครับพี่น้อง พอประมาณครับ ตามด้วยผงวุ้นครับพี่น้อง แล้วก็คน ผงวุ้นให้ละลายครับพี่น้อง หลังจากผงวุ้นละลายแล้วเราก็ ตั้งไฟ นั่นแหละครับผม คนผงวุ้นอีกรอบครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ เติมนมเปรี้ยวลงไปครับพูดแล้วครับผมโอ้ย หอมห่วยๆอยู่พี่น้องเอ้ย เติมน้ำตาลลงไปครับพี่น้อง น้ำตาลก็ พอประมาณครับพี่น้องแล้วแต่เฮามักเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คนครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ ปิดไฟครับ ปิดไฟ แล้วก็เอาไปเทลงในถาดปีโป้ครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม เทลงไปราดลงไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ย สีสันสวยงามครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งเอา <laughs> อันนี้เฮ็ดครั้งแรกครับพี่น้อง จักสิออกมาดีบ่ มาซอยลุ้นซอยเชียร์แหน่พี่น้องเอ้ย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะครับพี่น้อง จากช่องน้อยๆก็อยากให้เป็นช่องใหญ่ๆครับพี่น้อง ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ขอบคุณแล้วครับผม บล็อกพิมพ์ รูปหัวใจ จักมันเข้ากับหน้าตาคักพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเฮ็ดครั้งแรกครับพี่น้อง เห็นมันหน้าร้อนก็เลยอยากกินเย็นๆหวานๆครับพี่น้อง ร้อนขนาดบ้านเฮา เติมของหวานลงไป สีสันสวยงามครับพี่น้อง น่ารับประทานนี่เลยครับ พูดละครับผม โอ้ย สวยงามอีหลี ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง เรามาเฮ็ดหน้ากะทิครับพี่น้อง เติมกะทิลงไปครับพี่น้อง กะทิตราชาวเกาะพี่น้อง หอมหวานมันครับพี่น้อง ตามด้วยผงวุ้นครับพี่น้อง ผงวุ้น แล้วก็คน ส่วนผสมให้เข้ากันให้ละลายครับ คนจนละลายเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมน้ำตาลลงไปครับ เติมน้ำตาลพอประมาณ เกลือเล็กน้อยครับพี่น้อง เกลือเล็กน้อย อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ มันใส่หลายมันสิเค็มครับ <laughs> ว่าซั่นว่า หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วครับพี่น้อง เราก็นำไปราด วุ้นปีโป้ครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม ราดเลยครับพี่น้อง โอ้ย หน้ากะทินี่มันแซ่บอีหลีครับพี่น้องนะ มันสิหอมหวานมันครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันยาวๆครับพี่น้อง ก็มื้อนี้หนุ่มหน้ามลขอตัวไปกิน วุ้น ปีโป้หน้ากะทิก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับผม